เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวดาจ๋าถึงตาฉันยังครับ วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญมากๆ ที่อยากจะมาเตือนและบอกทุกคน เพราะวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ไม่ใช่วันธรรมดาครับ มีทั้งเรื่องดีที่ต้องรู้ และสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาด ถ้าไม่อยากชีวิตวุ่นวาย เตรียมปากกามาจด เตรียมใจมาฟังให้ดีนะครับ ผมรับรองว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคนแน่นอน ก่อนอื่นเลย เรามาดูข้อมูลทางโหราศาสตร์กันก่อนครับ วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบ ปีมะเส็ง หรือคศ สองพันยี่สิบห้า ครับ ซึ่งวันนี้ดาวพุธเป็นอุจและโคจรดับในภพอริ ซึ่งตามหลักแล้ว ห้ามประกอบการมงคล ห้ามถอยรถใหม่ออกจากอู่เด็ดขาดนะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ แต่เป็นสิ่งที่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงครับ ทำไมต้องระวัง เพราะวันนี้เป็นวันแห่งความระมัดระวังเป็นพิเศษครับ โดยเฉพาะเรื่องคำพูดและการสื่อสารทุกชนิด คือถ้าวันนี้เราเผลอพูดอะไรออกไป อาจจะสร้างความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดได้ง่ายมากๆ ยิ่งไปกว่านั้น การวิจารณ์เรื่องละเอียดอ่อน โดยเฉพาะการเมืองหรือบุคคลสำคัญ อาจจะก่อปัญหาลุกลามภายหลังได้ครับ ดังนั้นวันนี้ใช้ชีวิตอย่างสงบเสงี่ยม ระวังการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่นให้ดีนะครับ มาดูเรื่องความรักกันบ้างครับ วันนี้ไม่เด่นชัดเท่าไหร่ คนโสดมีเกณฑ์เจอคนถูกใจ แต่ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ ดูดูกันไปก่อน ส่วนคนมีคู่ต้องระวังอารมณ์และคำพูดที่จะทำให้บรรยากาศไม่ราบรื่นครับ เก็บอารมณ์นิดนึงนะ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เรามีสีแก้เคล็ดที่จะช่วยเสริมดวงวันนี้ได้ครับ วันนี้สีที่นำโชคคือสีส้ม สีแสด สีแดง และสีน้ำตาลครับ ลองหาเสื้อผ้าหรือของใช้สีเหล่านี้มาใส่ดูนะครับ จะช่วยเสริมพลังบวกได้ ส่วนสีที่อับโชคคือ สีน้ำเงินและสีดำครับ หลีกเลี่ยงได้จะดีมากๆ และสำหรับทิศโชคลาภวันนี้คือ ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ ใครจะไปไหนลองดูทิศทางกันด้วยนะครับ คราวนี้มาถึงเรื่องสำคัญสำหรับคนแต่ละปีนักษัตรกันบ้างครับ คนปีขานธาตุทอง วันนี้ถือเป็นวันดีของคุณเลยครับ คุณจะได้รับเกียรติหรือการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเกิดปีกุล มะเมีย หรือจอด้วยแล้ว ยิ่งปังครับ คนปีวอก วันนี้ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งและศัตรูที่ไม่เปิดเผยให้ดีนะครับ อาจจะมีคนไม่หวังดีอยู่รอบตัวเรา คนปีมะเส็ง วันนี้ระวังสุขภาพและอารมณ์ที่ขึ้นลงจนเสียงานนะครับ พยายามควบคุมตัวเองให้ดี และสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังจะมีน้อง หรือน้องๆที่เกิดวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ถ้าเกิดช่วงเช้า ศูนย์ห้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีน้องจะมีความทะเยอทะยาน กล้าคิดกล้าทำ เหมาะกับงานผู้บริหาร นักกฎหมายหรือนักการทูตครับ ถ้าเกิดช่วงกลางวัน สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีน้องจะมีวาทศิลป์ดี เหมาะกับงานนักการตลาด นักประชาสัมพันธ์ หรือนักขายมืออาชีพครับ ถ้าเกิดช่วงเย็นถึงดึก สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีน้องจะมีความคิดสร้างสรรค์ดีครับ เหมาะกับงานสายศิลป์ นักออกแบบ นักวิจัย หรือครูอาจารย์ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคำพยากรณ์ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ใครมีเรื่องอยากจะแชร์ หรือมีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ ว่าดวงเป็นเรื่องของการเตือนสติ การใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทคือสิ่งที่ดีที่สุดครับ และที่สำคัญที่สุดช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรัก ได้รู้เคล็ดลับดีๆนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ระมัดระวัง และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง